ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ อ่าก็วันนี้ก็มีรถไถเข้าใหม่นะครับ เป็นรุ่น แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ นะครับ Direct Injection นะครับ รถพื้นฐานเป็นรถไร่นะครับ สภาพเดิมนะครับ คันนี้สีเดิมนะครับ สีตัวเดิมท่อนคลัตช์มีตัดนะครับ ตามอายุการใช้งาน ซีลล้อหน้า อะไรพวกนี้ คันส่งหน้า พวกนี้คือยังอยู่ในสภาพเดิมนะครับ ผมยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ยางหน้าสภาพดีนะครับ ยางหลังสภาพดีเลย สภาพจะใหม่ๆอยู่เลยนะครับ ลูกค้าเพิ่งเปลี่ยน เบาะเปลี่ยนใหม่นะครับ ซุ้มล้อซ้ายขวามีเก็บรอยถลอกนิดหน่อย แต่โดยเอาว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดิมๆนะครับ คันนี้ด้านท้ายเดิมนะครับ ไอ้พวกซีลล้อหลังอะไรพวกนี้คือมีเปลี่ยนตามอายุการใช้งานแน่นอนอยู่แล้วนะครับ รถสิบกว่าปีแล้วนะครับ รถใช้งานหนักนะครับ รถไถ จะมาให้มันแบบเดิมๆไม่มีแกะนี่ อืม ยากครับ นี่ครับ เดิมๆทั้งหมดนะครับ รถก็ถือว่าสภาพดีนะครับ พื้นฐานแต่เครื่องเกียร์อะไรพวกนี้นะครับ ระบบการทำงานก็คือถือว่าปกตินะครับ อ่า อันนี้น้ำนะครับ ปกติ เครื่องไม่มีไอนะครับ อันนี้ก็ถ่ายให้ดูนะครับ ชัดๆไปเลยจุดหลักๆ เอ่อ อย่างที่ผมแจ้งไปนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับ แต่อย่างอื่นภายนอกนะครับ ซีลเซิร์นอะไรพวกนี้ อนาคตเวลาไปใช้งานจะรั่วจะซึมอันนี้ก็คือปกติเลยนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสเลยนะครับ ไม่ต้องกลัว คูโบต้าเนี่ย ผม ผมเองเนี่ยขายรถมาก็เกือบสิบปีแล้วนะครับ คือยี่ห้ออื่นผมไม่ค่อยเอามาขายเพราะว่าหนึ่งเรื่องของอะไหล่นะครับ หายากไม่ตรงรุ่นราคาค่อนข้างแพงนะครับ จะให้ถอดเอาไปเทียบไปอะไรเงี้ยมันลำบากนะครับ แต่ถ้าเกิดคูโบต้านี้มันตรงรุ่นเลยครับ จะไปหาร้านอะไหล่ข้างนอกอะไรเงี้ย สบายเลยครับ เป็นรถที่ดูแลง่าย ซ่อมง่ายนะครับ สำคัญนะครับ ใช้รถอย่าลืมเลย เอาที่มันที่ว่าคนส่วนใหญ่เขาใช้กันนะครับ อย่าไปหายี่ห้ออะไรแปลกๆ แล้วแบบถึงเวลาเสียทีนึงแล้วแบบโอ้โหซ่อมมา นะ ผมเองผมไม่ค่อยอยากอยากจะเอามาขายนะครับ ก็นั่นแหละ ทำไมคูโบต้าถึงเป็นรถยอดนิยมก็เพราะอย่างนี้แหละ ราคาเขาไม่ตกเลยนะครับ แพงกว่าเมื่อก่อนที่ผมเคยขายอีก คันนี้มีอุปกรณ์สองชิ้นนะครับ ใบดันแล้วก็ผานพรวนนะครับ ราคา สามแสนเก้าพัน บาทนะ สนใจโทรสอบถามได้นะครับ ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ หรือ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่ง ขอบคุณครับ